เข็นไปไหน จะไปข้างนอกเลยเหรอ รถหนู ชนรถหนูแล้ว หืม เอาอีกอ่ะ เดี๋ยวแม่ให้เข็น อ่ะ ไป พี่บิง พี่บิง เดี๋ยวชนลูกนี่นี่นี่ หนูเข็นตรงนี้นี่ ตรงนี้ อ่ะ นี่จับตรงนี้ อ่ะ แล้วเข็น เออ เก่งมาก เบาๆเบาๆเบาๆ พาน้องไปไหน พาน้องไปไหนคะ ใส่รองเท้าก่อน รองเท้าอยู่ไหน เอา มานี่แล้ว พี่บิง